นะคะข้าวเช้าของเราค่ะ breakfast นะคะ
ที่แคนทีนที่อยู่ตรงใกล้ๆกับ V Hotel นะคะ นี้นะคะเราก็มากันที่ศาลเจ้านะคะกวนอิมค่ะ ตรงนี้เราอยู่ที่สถานีบูกิสนะคะ เราออกกันที่ Exit C ค่ะ ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ Exit C เมื่อกี้บอกไปทางขวาเนาะ <laughs> ก็จะเป็นทางนี้นะคะ ทางแยกเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็ อันนี้ มีบันไดเลื่อนให้เรา อันนี้เป็นบูกิจจังชั่นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะตัว C เรามาดูกันว่าขึ้นไปแล้วจะ เป็นวัดเลยไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้มาแบบว่า รถใต้ดินนะคะ ก่อนหน้านี้เคยมาแต่ว่าเป็นทัวร์ ก็เลยรถเขาก็ถึงที่เลย แล้วก็วันนี้นะคะก็คือ Made My Day มาก ออกมาจากโรงแรมใช่ปะก็มีคน Singapore เดินมาแบบว่า มาทักทายแล้วก็ ชมคนไทยนะคะ ก็ น่ารักน่ารักมากเลยเป็นคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ นี่เราก็เดินขึ้นมาถึงแล้ว ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็น ประมาณนี้ นี่นะคะเดินออกมาจากเมื่อกี้นะคะบูกิต Exit C แล้วเราก็เดินข้ามทางม้าลายตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีไฟสัญญาณให้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่บูกิตสตรีทนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีของขายให้ ระหว่างทางนะคะ ระหว่างนี้อาจจะโดนของในการตกซื้อของก่อน <laughs> ก่อนจะถึงศาลเจ้านะคะ แล้วก็เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวจะไปทะลุออกตรงศาลเจ้านะคะทุกคน ตรงนี้ก็ feel เหมือนแบบตลาดบ้านเรา มีขายน้ำหอม เหมือนตลาดอะไรดีละลายซับเหรอ ขายของที่ระลึกนะคะ อ๋อจริงๆตรงเนี้ยเมื่อวานมีคุณลุงท่านหนึ่งที่รถไฟฟ้าเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อของฝากหรืออะไรก็มาซื้อตรงนี้ได้ อันนี้ยังเช้าอยู่บางร้านก็อาจจะยังไม่ได้เปิดนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณก็ไม่เช้าแล้วนะ ประมาณ10 โมง ตรงนี้ก็มีร้านอาหารนะคะ มีแบบ โทสต์ต่างๆ อาหารเช้านะคะ ใครที่ยังไม่ทานอาหารมาจากโรงแรมก็ มาดูแถวๆนี้ได้ อันนี้ร้านเพิ่งเปิดเนาะ ส่วนมากก็จะเป็น ของจุกจิกทั่วไปแล้วก็มีขนมเล็กน้อย มีเสื้อผ้าด้วย ที่เหมือน ถนนคนเดินบ้านเรา ทั่วๆไปเลย ไม่มีหลิวเหรียญด้วยทุเรียนนะคะ มาจากประเทศไทยหรือเปล่า โอ้เพลงน่าเต้นมาก อันนี้ก็คือ ศูนย์อาหารนะคะ Albert Center ตอนแรกอะเรากะจะมา ที่ตรงนี้แต่ว่าอาอีหิวข้าวก็เลยกินแถวโรงแรมไปก่อน ซึ่งโกปีอร่อยมากแบบอร่อยมากจริงๆทุกคน ไปต่อ ข้ามต่อ ไม่ชัวร์ขอข้ามเดินไปดูก่อน <laughs> ตอนแรกอะจะมากินตรงนี้ที่บอกแต่ก็จะมีข้าวมันกงข้าวมันไก่ เจ้าหลี่ เจ้าหลี่ อ่ะเราเห็นที่มันเป็น อะไรอะร่มเยอะๆแล้วก็เราคิดว่าใช่ ว้าวก็คือตอนที่มากับทัวร์รอบที่แล้วอะแทบไม่ได้แบบเดินอะไรเลยเพราะว่ามันมากับทัวร์มันก็แบบเร็วอะแล้วเนี่ยของกินเยอะมากเลย อยากไปเดินดูหน่อยไหมไปแล้วก็ทะลุไปตรงนั้น มีชั้น3ด้วยโอ้คนเยอะมากๆเลยทุกคน โอ้น่ากินนะ เหมือนเฉาก๊วยเลยพวกของหวานเหมือนกันมานี่ยังไม่ได้กินเลยอันนี้อะไรเอ่ย มีน้ำเต้าหู้ อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยธัญพืชนะคะเพื่อนๆว้าว还有很多东西ประมาณนี้ นะคะอ๋อเขาบอกว่ามาที่นี่ที่ชิมน้ำอ้อยหรืออะไรสักอย่างที่คนชอบมากินกันเดี๋ยวเราค่อยมากินดีกว่าเรากินไปเยอะแล้ว ซอยเนี้ยมันจะมีของ เหมือนฟาร์มด้วยอะไร เหมือนแนววัดแขกใช่ใช่
แข็งแรงนะ
นี่นะคะ มาอุดหนุนนะคะ
มากี่วันแล้ว
มา 3 วัน
3 วันนี้วันที่ 2ค่ะ
มาแค่3วัน2คืนวันนี้วันที่ 2
ดีนะเดี๋ยวไม่มากับไฟรุ่นไหม
เนี่ยค่ะเราก็มาตามรอยนะคะ
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เธอถ่ายป่ะ
คนไทย ถ่ายอะไร
ตอนที่แกกำลังคุยอยู่
ถ่ายวิธีการที่เขาบอกว่า
อ๋อถ่ายใช่ไหม นู่นนี่นั่น
เราจะต้องไหว้แบบไหนบ้างนะคะ
เอออย่างเงี้ยดี
แล้วก็ ทุกคนที่มาที่เป็นคนไทยก็จะแบบว่าอุดหนุนคุณป้าเขาด้วย
มีอยู่เจ้าเดียวเหรอ
คนไทยมีอยู่เจ้าเดียวนะรู้สึกค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงข้างหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ก่อน นี่คิดว่าเขาไม่น่าจะให้ถ่ายรูปนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่นะคะ ของที่เรามาถวาย ดอกไม้ธูปนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวัดเจ้าแม่กวนอิมวัดแรกนะคะ <laughs> แล้วก็เราได้ดอกไม้มานะคะ ที่เขาเด็ดออกมาซึ่งก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายเนาะว่า
ไปถามข้อมูล
อะไรยังไงเดี๋ยวลองหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ เราสามารถเสี่ยง CMC ได้นะคะ ตรงนี้ CMC เขาก็จะเปิดเป็นรอบๆนะคะ ตอนนี้ก็ จากที่ถามคุณป้าข้างหน้ามานะคะ ก็คือสามารถ ถาม CMC ได้หนึ่งอย่าง สมมุติว่าขอการงานเนาะแล้วก็เสี่ยง CMC หนึ่งครั้ง ขอความรัก ขอการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราเอาไปแจ้งให้กับ พี่เจ้าหน้าที่ได้เลยว่าเราได้เบอร์ไหน แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆกันเลยนะแทบจะอยู่ติดกันเลยนะคะ ก็คือวัดแขกค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีพราหมณ์ ทำพิธีอยู่ด้านหน้า ซึ่งอันนี้เหมือนจะไม่ให้เข้านะคะ ก็เราก็ไหว้ข้างนอกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา น่าจะข้างในน่าจะสวย เราไปไหว้กันนะคะ อุ๊ย นี่นะคะ เรามาที่ตรงนี้ต่อนะคะ มีน้ำเต้าทองนะคะ เหมือนที่กรุงเทพเลย มีแบบ ไม่ชื่อ ลองไหม
อืมต้องลอง
这个这个甜甜对吧？啊，这个多少？
一杯2块。
一杯2 块OK
2 块สอง
กุ๊กเอาดำก็ได้อีเอาขาวอ่ะ
เออมันจะได้กันนะ
什么？
一个甜的，一个苦的哈。
哦哦，对对，
อะไรนะ
10块4 OK。
ไม่ใช่สี อ๋อมีหลายอย่างเลยกุ๊ก
อืม
อ๋อลองเลย
มีของทั้งแบบขมแล้วก็แบบหวานนะคะ สีก็จะทอง นี่นะคะ เหมือนตรงเยาวราชเนาะน้ำเต้าทอง
อืม
อันนี้เอามาลองทั้งแบบขมแล้วก็แบบหวานแบบหวานเป็นไงคะรสชาติ
อร่อยมากคล้ายๆเก๊กฮวย
คล้ายๆแก๊กฮวยหวานๆเนาะคนไม่ทานขม
แต่อร่อยมันเหมือนยาหวานอืม
คนเราได้ลองแบบขมยัง
ลองแล้วก็ไม่ขมมากแบบเมืองไทยนะ ใช่ไหม ไม่ค่อยขมมาก
ขมนิดๆแล้วก็หวาน feel เหมือนแบบหล่อฮังกล้วย
เออ อืมอืมอืม
อร่อย
อืม
ไหนลองแบบหวาน แบบหวาน
อร่อย
อร่อยเลยแหละ
เนาะ เหมือนยาขมอ่ะยาหวาน
ไม่หวานมากแล้วก็ไม่ขมมาก
อืม
อร่อยอร่อยรสชาติเข้มข้น2 ดอลใช่ไหม2 ดอล2 เหรียญ หรือเปล่า2 ดอล นะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ข้างในซึ่งแบบเป็นอยู่ข้างๆกับวัดเลยนะคะ เขาก็จะขายพวกเครื่องรางต่างๆ เพื่อสุขภาพนะคะทุกท่าน
อืม
นี่นะคะ ข้างในเขาก็มีขายขนม อุ้ยมีน้องเถ้าแก่น้อยด้วย ใช่ เป็น ขนมต่างๆ พวกสมุนไพรจีนต่างๆนะคะ กระเพาะปลานะคะ มีหมดเลย อยู่ใกล้ๆศาลเจ้าเลยนะคะ ตึกอยู่ ตึกข้างหน้า มีน้ำเต้าทองอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ ใบละ10 ดอล2 ใบ18 ดอลนะคะ ใครอยากซื้อของฝากไปให้เพื่อนๆพี่ๆญาติๆนะคะ เขียนว่า Singapore ก็สีสันสวยงามนะคะ ก็มาซื้อได้ อยู่ตรงตลาดที่ใกล้ๆกับศาลเจ้านะคะ ตรงMRT บูกิสนะคะ Bugis Street ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลาเวนเดอร์นะคะ ออกมาจากโรงแรมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กำลังจะไปอีกหนึ่งวัดนะคะ ซึ่งอยู่ตรงอะไร Raffles Place เป็นวัดด้ายแดงนะคะ อะไรอ่านว่าอะไรอะ Yuehhaiching เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ถัดมานะคะเรามากันที่วัดที่ทุกคนถามหานะคะ อยู่ใกล้ๆกับ Capital Spring เลย คือเมื่อวานเรามา Capital Spring แล้วใช่ปะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เว้ย แล้วเพื่อนเราก็บอกว่า อ้าว you ไปอันนี้แล้ว ไม่ไปวัดที่ you อยากจะไปหรอ ซึ่งเราไม่รู้จริงๆ ก็เลยต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนั้นเขาต่อคิวทำอะไรกัน น่าจะอร่อย นี่นะคะวัด เหยียนหรือเปล่า เหยียนอะไรเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ดีกว่า เพราะว่าไม่แน่ใจ อะค่ะ สายที่อยากจะขอคู่นะคะ เรียนเชิญค่ะ วัดแห่งนี้ ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกที เขาไม่ให้ถ่ายข้างในเนาะ โอเค ค่ะ เมื่อกี้ก็ไป สถานที่หนึ่งมานะ แล้วก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ก็คือเหมือนที่รู้มาคือเราอะเอาธูปเทียนมาเองใช่ปะเพราะว่าเราซื้อตั้งแต่วัดก่อนหน้าแล้ว แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้ของของวัดใช่ไหม แล้วก็คราวเนี้ยเราก็ไหว้แบบแอบงงนิดนึงว่าคือมันต้องไหว้ตรงไหนก่อน แล้วก็พระองค์ไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็พอเราไปถามปุ๊บเหมือนเขาก็ไม่ค่อยตอบอะแล้วก็เหมือนแบบยื่นซองให้เรา เราก็แบบว่าเอ๊ะมันคือแบบ information หรือว่า อะไรใช่ไหมก็คือแบบว่าอ๋อเขาให้ใส่เงินอ่ะโอเคเราก็ใส่เงินไปคือเรามีแบงค์ใหญ่เลยแบบ50 ดอลอะไรอย่างเงี้ยกับแบบเป็นเศษแบบ2 ดอลอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องใส่เท่าไหร่นะแต่เราก็เออก็ใส่ลงไปใช่ปะแล้วอ่ะเขาก็ให้พวกของมาไปไหว้ซึ่งก็เป็นของอะไรอย่างงี้นิดหน่อยไม่เยอะใช่ไหมแล้วก็อ่ะเราก็จะเดินเข้าไปไหว้เพราะเรารู้วิธีการไหว้อยู่แล้วเราอ่านมาจากเน็ตใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอ่ะไปไหว้ปุ๊บก็มีคนมาช่วยใช่ปะเขาก็มาบอกนู่นนั่นนี่อ่ะเราก็อ๋อโอเคบอกก็บอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไหว้ของเราไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ ออกมาปุ๊บเขาก็แบบยื่นซองอีกนี่ก็แบบอ๋อเมื่อกี้แบบว่า ให้คนข้างหน้าไปเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะนี่เขาก็แบบอ๋อโอเคแต่พอเราเดินมาเขาก็ยังเรียกอีกเว้ยก็งงๆนิดหน่อยก็คือเหมือนแบบอันเนี้ยให้ในส่วนของเขาที่เขาแบบช่วยอะไรอย่างนี้ซึ่งกูก็งงว่าแบบ ก็ <laughs> ก็โอเคก็จุดนั้นก็ต้องให้อ่ะเนาะแต่ก็คือเหมือนแบบ ที่รู้มาหรือที่อะไรมามันก็ไม่ต้องอะไรเท่าไหร่มันเป็นแบบวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรโอเค แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่ไชน่าทาวน์นะคะ ตอนแรกจะนั่งรถไปแต่ว่า มีถามคนแถวนะเขาบอกว่ามันใกล้มากสามารถเดินได้ก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะคะ เราไปข้ามข้างหน้าดีกว่า อันนี้อยู่ตรงถนนที่เป็น มันเขียนว่า China Road อะ ก็เป็นแหล่งที่มี พนักงานออฟฟิศค่อนข้างเยอะเลยนะแถวนี้ มากันที่ไชน่าทาวน์นะคะ ร้านที่แบบว่า อันนี้ขออนุญาตถ่ายสูงเพราะว่ามันจะเห็นหน้าคน ร้านที่ทุกคนจะต้องมาลอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องลองเนาะ แต่ก็ ความต้องลองอะเนาะ เชียนเชียน ต่อแถวแล้วค่ะ มันไม่ปุบๆละ มีบักกุเต๋แบบว่า original นะคะ มีเส้นด้วย แล้วก็ ที่ทุกคนต้องมากิน เชียนเชียนข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็น้ำอ้อยนะคะ กับน้ำส้มค่ะ เริ่ม <laughs> ผมแบบสวยหล่อพอๆกันเลย เสร็จจากวัดเขี้ยวแก้วนะคะ เราก็จะไปกันที่ Harbour Center ต่อนะคะ ซึ่งมันสามารถที่จะเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนสิ มันสามารถไปต่อยังเกาะเซนโตซาได้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นศูนย์อาหารแม็กเวลที่เราทานเทียนเทียนข้าวมันไก่เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็สายถ้าเกิดว่าอยากจะนั่งรถเมล์ไปนะคะ จริงๆเขามีทำ MRT อยู่ด้านหลังแหละ น่าจะชื่อสถานีแม็กเวลแต่ว่ายังไม่เปิด ถ้าเปิดก็สามารถนั่ง MRT ได้เหมือนกัน หรือว่านั่งรถเมล์นะคะ สาย 80 หรือว่าสาย 145 ก็ได้เช่นกัน เมื่อกี้มาไม่ทัน 145 ไปแล้ว แต่ว่าดูจากตาราง 145 เหมือนจะถึงเร็วกว่า แล้วก็เดินน้อยกว่านะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ตอนนี้ฝนก็จะตกไหม ไปเจอกันที่ห้างเลยทีเดียวค่ะ รถมาแล้ว อ้าว อยู่ที่ห้าง Vivo City นะคะ ไป Sentosa Express ก็คือขึ้นไปที่ชั้น 3 กันเถอะ นี่นะคะที่จะไป ฝั่งเกาะเซนโตซานะคะ ตรงนี้เขาก็ยังฟรีอยู่นะคะ เข้ามานะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ อาจจะเพราะตอนนี้กี่โมงบ่าย 3เรามาตอนบ่าย 3ก็เลยยังไม่ค่อยมีคน อุ้ยเปิดหรือยัง อ่ะ ไปเลย Beach Station นะคะ ตอนนี้ อยากจะมาดูทะเลของเขาหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็นั่งอันนี้กลับไปที่ Universal นะคะ อย่างที่บอกตอนนี้ยังนั่งฟรีอยู่นะ จนถึงสิ้นปีนะคะ 2022 ค่ะ สกายไลน์นะคะ ใครที่ชอบกีฬา adventure นะคะ ก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากนอกจาก Universal นะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเรามาแบบคนเดียวหรือว่ามากับชาวแก๊ง ต้องโดนค่ะ แต่ว่าวันนี้มากับอีนะคะ ก็ ทำกิจกรรมแบบ soft ๆกันไปก่อนนะคะ ไม่รู้แหละวันนี้ฉันต้องได้เห็น beach ทะเลนะคะ ทะเล Singapore ร้อนแบบไม่ไหวแล้วนะคะ อ่ะ นี่นะคะ มีร้านไทยดีด้วยค่ะ เมนูนะคะ ก็ไทยๆเซต A เซต B นะคะ ต้มยำนูโดลค่ะ ไทยสไตล์ ไปค่ะ เก็บทุกร้านที่ต้องกินให้หมด แม้วันหนึ่งเราจะกินของหวานเยอะมากมายก็ตามนะคะทุกท่าน ย่า ได้แล้วนะคะ ไหนดูหน่อย อันนั้นอะไร เละหมดแล้ว
ไม่ต้องถ่าย
<laughs> อร่อยทุกอย่างนะคะ <laughs>
ระวังมันมา
วันนี้อยู่ Vivo City แล้วก็ยังคงกินอันเดิมนะคะ เพราะว่าติดใจ วันนี้มาแก้มือเฟรนช์ฟรายชีสนะคะ แล้วก็สรุปในที่สุดก็ได้ชาแอนด์ ครีซิว่ามา เรามากินอีกแล้วนะคะ วันนี้สั่งแบบหนักมากๆเลย เมื่อวานกินเฟรนช์ฟรายที่ไม่ได้ใส่ชีสวันนี้ชีสอย่างเดียว แล้วก็วันนี้เราสั่งเป็น chicken นะคะ แล้วก็แกงเลียน ก็มีอะไรอะช็อกโกแลต shake แล้วก็ชามะนาวมั้ง ก็คือเมื่อวานอะเรากินอันนี้ไปใช่ไหมที่เป็นเหมือนเนื้อ แต่ตอนแรกนึกว่ามันเป็นหมูเว้ยสรุปมันเป็นเนื้อ <laughs> วันนี้ก็เลยกินผักคือเราไม่กินเนื้อ <laughs> แต่เมื่อวานก็คืออร่อยอร่อยกันมาก
Give it to me like.
Looking at the camera. So.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูกิตนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังนะคะ ก็เป็นซอยที่มีร้านอาหารเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรือว่าขนมหวานนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะกูก็จะพาไปทานขนมหวานนะคะ ซึ่งมีคนเยอะมากเลยนะคะ แล้วเขาก็ต้องต่อคิว แต่ว่าคิวรอไม่นานเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงไปชิมแล้วก็จะเอาภาพบรรยากาศมาให้นะคะ นี่นะคะวันนี้เราก็จะมากินที่ร้านขนมหวานนี้นะคะ เจ้าถิ่นเขาว่าอร่อยค่ะ อร่อยจริงไหมก็คือคนต่อแถวเยอะมากเลยนะคะ ก็คือที่ร้านคนเยอะมากจริงๆ นี่คือเป็นเมนูนะคะ เขามีรูปประกอบให้ด้วยเผื่อใครไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ มี เมนูเยอะมาก คนเยอะจริงๆนะ เยอะแบบเยอะทั้งร้านแล้วเสียงแบบจอกแจ๊กจอแจ แล้วก็ระหว่างที่เรากินนะ ก็มีคนต่อแถวอยู่ตลอดเวลาเลย นี่นะคะก็คือ mango sago แล้วก็สตรอเบอรี่ในน้ำเชื่อม เลมอนหรืออะไรสักอย่างที่เราสั่งไปนะคะ ทั้งสองอย่างเป็นแบบเย็น นี่ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเพื่อนเราสั่งอันนี้ คือตอนแรกเราอยากสั่งอันนี้ แต่ว่าเขาบอกแนะนำเป็นอันนี้แทนนะคะ ถึงเวลาปิดคลิปจริงๆแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ เที่ยวแบบเยอะมากๆเลย ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ บ๊ายบาย